ซานชีนะซานชี หากว่าตั้งแต่สมัยเด็กเนี่ย ข้าได้อยู่ข้างกายเจ้าตลอด วาดรูปหน้าผีให้ คอยหยอกเจ้า ไม่รู้ว่าพวกเรา เอ้ย
จุกรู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  กุกรูกุกรูกุกรู กุกรู เจ้าชั่วบ้าแกล้งข้าอีกแล้ว เฮ้ยช่างเหอะกลับบ้านนอนดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยวายโอ้ เฮ้ย โอ้โห ร้อนอะไร เจ้ามาได้ยังไง
อะไรคือมาได้ยังไงก็เจ้าเรียกข้ามาเองอะ
หาข้าเหรอ
เจ้ามันนอนอยู่ตรงนี้ทำไม
ข้าอยากสัมผัสความรู้สึกตอนเด็กของใครบางคนนะ
ได้งั้นก็ค่อยๆนอนไปนะข้าไปก่อนละ
นี่รอก่อน
จะทำอะไรอะ
อย่าขยับ จะบอกให้นะ พงหญ้ามีคนชุดดำ2 คน เมื่อข้าปล่อยเจ้า รีบวิ่งไปทางหมู่บ้าน
ไม่ได้แล้วเจ้าล่ะ
ไม่ต้องห่วงข้าแค่คน2 คน สบายมากสำหรับข้า 1 2 3กลับมาทำไม
ให้ทิ้งเจ้าได้ยังไงต้องซื่อสัตย์ เหมือนข้าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แย่แล้วล่ะรีบไปช่วยเจ้าเมืองน้อยคนชุดดำนี่คือไส้ศึกที่ลอบสังหารเขาตอนนั้น